หกโมงตามลาวแซ่บๆพรุ่งนี้เจอกันแต่ถ้าหากอยากได้ฮานอยเด็ดๆนะครับผมเจอกันทุกๆวัน อยากได้ฮานอยเด็ดๆเจอทุกวันนะผมเวลาบ่ายสามโมงครึ่งไม่เกินบ่ายสามโมงครึ่งนะครับเจอกันทุกวัน นะครับผมนะฮะแต่ถ้าเป็นตำลาวทุกๆวันเวลานะครับผมหกโมงเจอกันทุกๆวันนะครับเจ้าส้มไม่อยู่นะครับผม <laughs> เข้าห้องเรียบร้อยครับตอนนี้เจ้าส้มเข้าห้องเรียบร้อยอ่ะมา เลข เอ พี มีชุดเดียวจบเลยครับรัฐบาล มาพร้อมแคป พร้อมแคปครับทุกคนพร้อมแคป พร้อมแคปครับวิ่งรูดฟันแปดเน้นแปดนะรอบนี้นะรัฐบาลไทยนะย้ำให้ก่อนแคปเน้นนะครับผมวิ่งรูดนะครับผมแปดนะครับผมงวดนี้รัฐบาลไทย ฟังครับ ฟังครับอย่าให้แคปก่อนแคปครับ งวดนี้รัฐบาลไทยฟันเน้นๆหางเดียวตัดเล่นนะผมเน้นหางนี้นะให้ตัดเล่นนะครับเน้นหางนี้เลย เก้าสี่แปดเน้นเน้นสี่แปด เก้าสี่แปดเน้นเน้นสี่แปดวิ่งรูดแปดนะครับรัฐบาลงวดวันที่หนึ่งมีนาหกห้านี้ นะรัฐบาลงวดวันที่หนึ่งมีนาหกห้านี้ ชุดนะครับเศรษฐีเม็ดนี้ตัดเล่นเก้าสี่แปดเน้นเน้นสี่แปด นะเก้าสี่แปดเน้นเน้นสี่แปด นะครับ ตัวรองแน่นอนฮะตัดเล่นก็จะได้ตามที่บอกไปนะครับแล้วก็นะงวดนี้มีตัวแปรเล็กๆน้อยๆเป็นตัวกันตัวลดแต้มมาดูกันครับพร้อมให้แคป อ่ะนะครับเห็นเลขชัดเจนนะครับงวดนี้นะครับ เอ พี มีเลขสามตัวกันไว้นิดหนึ่งเนาะมีสามตัวกันไว้นิดหนึ่งปกติจะให้หางเดียวเลยเพียวๆใช่ไหมแต่งวดนี้เนี่ยรู้สึกชอบนะครับเลยขอกันไว้นิดหนึ่งขอกันไว้นิดหนึ่งนะครับผมก็จะมีตัวนี้ตัวเด่นของเขาห้าสามแปดนะครับตัวรองของตัวนี้ลดแต้มนะฮะเพราะฉะนั้นนะผมตัวพวกนี้เราจะมาตัดวินเล่นก็จะมีครับผมเก้า แปด สาม แปด แปด หกและแปด ห้านะเป็นตัวลดแต้มเพิ่มแต้มของตัวนี้เราเน้นที่แปดอะไรฮะสี่เพราะฉะนั้นเราจะต้องกันเป็นแปด ห้าและแปด สามกันลดแต้ม นะครับตัวตัดเล่นก็คือแปดนะครับผมเก้าทีนี้แปด เก้า เก้ากับหกตัวเดียวกันเพราะฉะนั้นเราต้องกันเป็นแปด หกแค่นี้เองเลขของ เอ พี มันมีแค่นี้ไม่ได้แบบว่ามีอะไรเวอร์วังนะครับผมก็คือกันให้แค่นี้เองส่วนต้องถามว่าใครชอบเลขอื่นที่มากกว่านี้ จัดเอา ใครชอบตัวอื่นยังไงจัดเอานะครับแต่เน้นเลขนี้ของเฮียพีเน้นอัดตัวนี้นะครับรีบไปจัดเว็บแคทเก้าเก้าไปสมัครแล้วรีบแทงก่อนสี่แปดน่าจะยังไม่เต็มและก็สามตัวเก้าสี่แปดยังไม่เต็มเพราะฉะนั้นรีบจัดก่อนที่จะเต็มไปสมัครซะสมัครให้เรียบร้อยและแทงเลยในคืนนี้ นะครับเพราะว่าเฮียพีปล่อยแล้ว อาจจะเต็มได้ในคืนนี้เพราะอะไรครับเพราะว่า งวดที่แล้วคนได้กับเฮียพีเยอะมากเพราะฉะนั้นถ้าคุณช้างวดนี้อาจจะเต็มหลังจากเฮียพีปล่อยเนี่ยแหละครับเออจะเต็มหลังจากเฮียพีปล่อยเนี่ยแหละครับเพราะฉะนั้นสมัครแล้วรีบแทงเลยสมัครแล้วแทงเลยอย่ารอ นะฮะ รีบสมัครเลยนะฮะแคทเก้าเก้าแล้วจัดเลยแล้วก็สมัครแล้วพรุ่งนี้สามารถจัดลาวได้เลยนะครับพรุ่งนี้จะพาตำลาวแซ่บๆเจอกันหกโมงใครอยากได้ตำลาวแซ่บๆอย่าลืมหกโมงเจอกันครับพรุ่งนี้ ฮานอยสามโมงนะฮะเจอกัน นะเลขมีแค่นี้ครับชุดเดียวนะครับเลขมีแค่นี้ครับชุดเดียวครับ ขอบคุณครับทุกคน อ่าแล้วก็ขอบคุณสำหรับคนกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ อ่ะโอเคนะครับ ส่วนแนวทางอื่นๆนะครับผมวันนี้หุ้นสามรัฐหุ้นดาวโจนส์เดี๋ยวเฮียพีจะลงให้ในห้อง วี พี เนาะวันนี้เราก็คงต้องคุยกันเพียงเท่านี้นะครับผมใช้เวลาพอประมาณนะครับเดี๋ยวเราไปเจอกันอยู่ในห้อง วี พี นะครับผมสำหรับใครจะเข้าห้อง วี พี ไลน์ ไอ ดี ที่ให้แคปเมื่อสักครู่มันมี ไลน์ ไอ ดี อยู่เห็นไหมฮะใครที่กดที่ลิงก์ไม่ทันก็แคป สามารถแอดไลน์นี้มาก็ได้นะโปรโมชั่นการเข้าห้อง วี พี แต่แบบตลอดชีพนะครับอยู่ที่สามร้อยเก้าสิบเก้าบาทนี้เกินคุ้มอยู่แล้วนะครับก็แอดไลน์มานะครับส่วนในด้านของตัวนะครับผมแนวทางถ้างวดไหนเกิดผิดพลาดประการใดเลขไม่เข้ายังไงเฮียพีก็ต้องขอนะครับผมอภัยณที่นี้ด้วยงวดไหนเฮียพีพาเข้าวันนี้ครับผมก็ดีใจด้วยกันเนาะนะครับผมกระโดดกอดคอกันแต่งวดไหนถ้าเฮียพีนะครับผมเกิดผิดพลาดไปนะครับอย่าทิ้งอย่าปล่อยมือเฮียพีให้อยู่คนเดียวเนาะขอกำลังใจจากทุกๆคนนะครับให้อยู่ด้วยกันนานๆยาวๆเดินเคียงข้างกันและถ้าเลขเฮียพีปังนะครับอย่าลืมนะครับฝากบอกต่อกดไลค์กดแชร์ให้เฮียพีด้วยนะครับสำหรับเพจเฮียพีคนเหนือเลขนะครับหรือเฮียพีเลขเด็ดเลขดังสองเพจนี้ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ให้ด้วยนะครับอ่ะวันนี้ขอตัวลาโชคดีมีชัยโชคอยู่ทุกคนคืนนี้ขอให้หลับฝันดีทุกๆคนนะครับไปแล้วครับผมสวัสดีครับ